สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Autostation ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมอนสเตอร์อยู่ที่สตูดิโอทีวีบูรพาครับ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเปิดตัวของ รถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกทัวเรอร์รุ่นใหญ่จากค่าย BMW นะครับ กับ BMW R18 ซึ่งจะมีการเปิดตัว 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ BMW R18 ที่เปิดตัวในวันนี้นะครับ ก็มีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ ซึ่งจะเป็นคู่หูคลาสสิกทัวเรอร์นะครับ แต่ว่าจะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ มีอุปกรณ์มาตรฐานที่แตกต่างกันนะครับ รวมไปถึงราคาจำหน่ายที่ต่างกัน 140,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นรุ่น BMW R18B นะครับ แล้วก็รุ่น BMW R18 Transcontinental นะครับ นี่ 2 คันนี้เลย ซึ่งทั้งคู่ก็จะมาในสไตล์ที่แตกต่างกันนะครับ คันนึงเนี่ยจะเป็นแกนทัวเรอร์ส่วนอีกคันเนี่ยจะเป็นแบบ bagger นะ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะพัฒนาบนพื้นฐานเดียวกันนะครับ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก R5 บรรพบุรุษจากปี 1936 โดยถอดจุดเด่นมาไม่ว่าจะเป็นนี่เลย ถังน้ำมันทรงหยดน้ำพร้อม emblem โลโก้ของ BMW แบบคลาสสิก ตรงนี้บ่งบอกความเป็นแบบ รุ่นบุกเบิกนะครับ แล้วก็ ลวดลายบนถังแบบเส้นคู่นะครับ ก็นี่เลยนะครับ มันจะเป็นเส้นคู่แบบนี้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็เฟรมรถเนี่ยจะเป็นแบบ duplex cradle frame นะครับนี่เฟรมรถจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพลาขับแบบเปลือย แล้วก็แน่นอนที่ขาดไม่ได้นะครับ เอกลักษณ์ของเจ้า BMW R18 เลยก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์สูบนอนนะครับบ็อกเซอร์แบบ 2 สูบนี่ออกซ้ายขวาขนาด 1,800 ซีซีนี่ เครื่องโคตรใหญ่ touring เดินทางไกลสบายๆเลยตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเจาะกันดีกว่าว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ค่าตัวที่ต่างกัน140,000เนี่ย รุ่นไหนจะ น่าใช้และก็ตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้ดีกว่ากัน ก็ขอเริ่มกันที่ตัวแพงสุดเลยแล้วกันนะครับกับ Transcontinental นะครับที่ได้รับการตกแต่งนะครับเปลี่ยนสไตล์ให้เป็นแบบ bucket นะนี่ อุปกรณ์มาตรฐานที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับจากตัว R18B นะครับก็เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับจะได้ชุดไฟสปอตไลท์2ดวงด้านข้างตรงนี้เพิ่มเข้ามานะถ้าเป็น R18B ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีไฟชุดนี้นะครับนี่แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะเป็นชิวหน้าแบบสูงนะครับจะสูงกว่าฝั่งนู้น นะครับที่สามารถบังลมผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนได้แถมมีแฟลปเปิดให้ลมผ่านได้จากด้านข้างด้วยนะแจ๋วมากนะครับนี่ นี่ตรงนี้นี่จะเปิดให้ลมผ่านเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างครับจะมีการติดตั้งเคสขนาด 26.5 ลิตรนะครับ รับน้ำหนักได้ 10 กิโลกรัม นะ แล้วก็ ด้านบนนี่ด้านท้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น top case นะครับขนาด 47 ลิตรนี่ ถ้าเป็น R18B ตัวนู้นจะไม่มีนะ อันนี้มีมาให้แล้วก็มีพนักพิงของผู้ซ้อนมาให้ด้วย แจ๋ว แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ กับการได้ชุดลำโพงรอบคันของ Marshall Gold Series Stage 2 นะครับนี่ ก็จะมีติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ที่แฮนด์เนี่ยที่หน้าจอเนี่ย สองฝั่ง นะ ได้ชุดนี้แล้วก็ได้ตรงนี้ นี่ ลำโพง Marshall นะครับ ที่เคสด้านข้างนะครับ แล้วก็นี่ ที่เบาะนะครับเป็นลำโพง Marshall ทั้งหมด นี่ แจ๋วมากแจ๋วมากเรื่องของพลังเสียงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับก็คือพักเท้าแบบ floorboard นะครับนี่จะเป็นแผ่นใหญ่กว่านะ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนเลยนะครับ แล้วก็เกียร์จะเป็นแบบ heel and toe shifter นะซึ่งเป็นถ้าเป็น R18B ฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นพักเท้าแบบ เล็กๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ floorboard อย่างนี้ นี่คือจุดที่แตกต่างกันนะครับ กับค่าตัวที่แตกต่างกัน 140,000 บาท ผมบอกเลยว่าแค่ลำโพง Marshall รอบคันเนี่ยโอ้โห มันก็มูลค่านี้น่าจะเกิน140,000แล้วนะ แต่ก็อยู่ที่คนชอบนะครับ สไตล์ของตัวรถเนี่ยมันก็แตกต่างกัน บางคนชอบแบบเพียวๆนะครับ ไม่เทอะทะนะ ก็อาจจะชอบตัวเจ้า R18B นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบแบบจัดเต็ม ทัวเรอร์เดินทางไกลชอบสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเนี่ยก็ต้องตัวนี้เลยนะครับ Transcontinental นอกเหนือไปจากอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ที่แตกต่างกันที่เราได้แจ้งไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์สูบนอนที่เหมือนกันนะครับ เป็นขนาดเครื่องยนต์ 1,802 ซีซีระบายความร้อนด้วยอากาศ เป็นเครื่องยนต์แบบ 2 สูบนะครับ ออกซ้ายกับขวานะ กระทุ้งออกแนวนอนนะครับ ให้กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 91 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 158 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ High Torque นะ มีแรงบิดสูง ให้มาใช้งานตั้งแต่รอบต่ำนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ ตัวเดียวกัน นะ ทั้ง 2 รุ่นย่อยนี้ ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานนะครับก็ให้มาเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ไฟหน้า LED ที่เป็นแบบ Adaptive Turning Light นะครับ สามารถเลี้ยวตามองศาการเอียงได้มากถึง 35 องศา ระบบ Dynamic Cruise Control Active Cruise Control มีให้นะครับ Riding Mode มีให้ 3 โหมดด้วยกันนะครับ มี Lane มี Low แล้วก็มี Lock นะครับ มีระบบช่วยถอยเป็นเกียร์ R นะครับ พร้อมระบบ HSC นะครับ Hill Start Control นะครับ Central Lock ล็อกกระเป๋ากันหายนะครับ แล้วก็ จุดเด่นเลยก็คือในเรื่องของจอกลางนะครับ ที่มาพร้อมหน้าปัดทรงกลมแบบนี้ 4 วงนะครับ เป็นจอสี TFT ขนาดใหญ่ 10.25 นิ้วอยู่ตรงกลางอีกที นะถ้าเป็นมาตรวัดเนี่ยจะเป็นทรงกลมแบบนี้ได้กลิ่นอายความคลาสสิก แต่ว่าจอแสดงผลข้อมูลต่างๆ นี่จะเป็นจอ TFT ขนาด 10.25 นิ้วนะก็หูใหญ่กว่าในรถยนต์บางรุ่นซะด้วยซ้ำไป นะครับ แล้วก็จอกลางเนี่ยสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบนะครับ มีการเชื่อมต่อบลูทูธนะมีช่องเก็บของสมาร์ทโฟนนะครับ ตรงถังน้ำมันนะ มีช่องเก็บของให้นะครับนี่ นะดีไซน์ก็หรูหราสวยงามนะครับ ตัวที่เราถ่ายเนี่ยเป็นตัว R18B นะ เบาะนั่งก็จะเป็นแบบนี้ จะไม่มีเบาะนั่งพนักพิงของผู้ซ้อนท้ายเหมือนตัว Transcontinental นะครับ ดีไซน์ด้านท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบนี้ นี่ นะคลาสสิกคลาสสิกโอ้โหส่วนระบบช่วงล่างนะครับนี่ก็โช้คอัพหน้าที่เป็นแบบ upside down แกนขนาดใหญ่นะครับดิสเบรกคู่นะปั๊มเบรกของ BMW มีมาให้นะครับเพลาขับแบบเปลือยที่ด้านหลัง นะเหมือนเดิมท่อวางยาวนะครับ ตามสไตล์รถแบบคลาสสิกทัวเรอร์นะนี่ท่อออกคู่ 2 ฝั่งนะครับพาดยาวมานะครับแล้วก็เบรกหลังจะอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับนี่ปั๊มเบรก BMW สำหรับราคาจำหน่ายนะครับ BMW R18B เนี่ยจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,500,000 บาท ส่วน BMW R18 Transcontinental นะครับจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,640,000 บาทนะครับแล้วก็พิเศษสุดๆครับ หากคุณซื้อ BMW R18 วันนี้ก็จะได้รับ gift set นะครับของแถมแบบ Limited Edition จาก BMW Motorrad แบบยกกล่องอย่างนี้เลยข้างในก็จะมีของที่เป็น rare item แบบ Limited ให้คุณได้เก็บสะสมกันด้วยนะครับ พิเศษแบบนี้ไม่ได้มีให้ใครบ่อยๆ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของการเปิดตัว BMW R18 ในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Autostation ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ